สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญจำปีเจริญพรหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเปิดจองในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็จะมีรายละเอียดมาให้พี่ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าสั่งจองยังไงนะครับผมก็จะมีเฟซนะครับของทางวัดนะครับมาแนะนำให้นะครับเพราะว่าเขาก็จะเปิดจองในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับก็จะมีกติกาด้วยนะครับวิธีการจองนะครับนี่นะครับก็จะเป็นโพสต์อ้างอิงนะครับจากเฟซของทางวัดนะครับสสุรเสนีวัดจุฬามณีนะครับนี่เลยนะครับผมก็จะแนะนำให้เลยนะครับเข้าไปติดตามเฟซนี้ไว้นะครับเพราะว่าเขาก็จะเปิดจองในวันที่ 30 เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับสามารถสั่งจองทางออนไลน์เท่านั้นนะครับนี่นะครับก็จะเป็นกติกานะครับจำปีเจริญพรรับจองผ่านทักแชทข้อความ inbox ตามเวลาที่วัดจุฬามณีประกาศเริ่มรับยอดจองเวลา 9 โมงโดยผ่านทาง Facebook สสุรเสนีวัดจุฬามณีข้อความ inbox แล้วก็ไลน์นะครับนี่คือช่องทางการจับจองของเหรียญจำปีเจริญพรหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผมก็จะมีตัวอย่างบางเนื้อมาให้พี่ทุกคนได้ดูกันนะครับแล้วก็ Facebook นะครับของคนที่เขาเปิดจองเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามใน Facebook ของพี่เขาได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้ราคาจองนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีคนให้ความสนใจมากเลยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับนี่นะครับก็จะเป็นวิธีการสั่งจองนะครับถ้าเขาเปิดจองปุ๊บนะครับเราก็สามารถนะครับพิมพ์ตามนี้รายละเอียดก็ตามนี้นะครับการสั่งจองก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขานะครับถ้าอยากสั่งจองเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็ได้นำรายละเอียดมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจะได้เข้าใจจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับเวลาสั่งจองนะครับนี่นะครับก็จะเป็น Facebook ของทางวัดนะครับสสุรเสนีวัดจุฬามณีนะครับผู้ติดตาม 28,133 คนนะครับสามารถกดเข้าไปติดตามได้เลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้ข่าวสารนะครับว่าเปิดจองเวลาไหนนะครับแน่นอนที่สุดนะครับก็จะเปิดจองในเวลา 9 โมงเช้าของวันที่ 30 นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเหรียญเนื้อทองคำบริสุทธิ์ลงยาราชาวดีสีแดงนะครับราคาจองนะครับ 55,000 บาทนะครับนี่ก็เป็นเหรียญเนื้อทองคำลงยาแดงนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อทองคำบริสุทธิ์นั่นเองนะครับสร้างทั้งหมด 599 เหรียญนะครับราคาจอง 53,000 บาทนะครับนี่ก็เนื้อทองคำนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาราชาวดีสีแดงหน้ากากทองคำนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์ลงยาราชาวดีสีแดงนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับเนื้อนวโลหะเต็มสูตรนะครับราคาจองนะครับ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์สร้างทั้งหมด 1,999 เหรียญราคาบูชา 900 บาทต่อเหรียญนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อชนวนไกรทองพ่นใสนะครับสวยงามมากเลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อทองทิพย์นะครับราคาบูชาเหรียญละ 300 บาทนะครับนี่ก็เป็นราคาจองนะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปตาม Facebook ที่ผมแนะนำไปได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้ราคาจองนะครับเพราะว่าเขาก็จะเปิดจองในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะครับทักข้อความเข้าในแฟนเพจของเขาได้เลยนะครับรายละเอียดต่างๆก็อยู่ในคลิปนี้นะครับผมก็ได้อธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันหมดแล้วนะครับว่าการจองจองยังไงจองเวลาไหนวันเวลาอะไร แล้วก็จองกับใครเฟซไหนนะครับผมก็ได้แนะนำไปหมดแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นใบจองนะครับแต่ละรายการก็จัดสร้างตามนี้เลยนะครับก็สามารถอ่านดูได้เลยนะครับว่าจัดสร้างเท่าไหร่ราคาจองเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญจำปีเจริญพรหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับจะเปิดจองในวันที่ 30 พฤศจิกายนเวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ